แม่มดกระดิ่ง ความหลอนแห่งเทนเนสซี ในช่วงต้นศตวรรษที่
19.
บนเนินเขาของรัฐเทนเนสซีชุมชนเล็กๆ ที่แน่นแฟ้นของอดัมต้องสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดา และน่าสะพรึงกลัวที่จะจดจำในตำนานท้องถิ่นตลอดไปเรื่องราวของแม่มดกระดิ่ง ซึ่งเป็นวิญญาณอาฆาตที่กล่าวกันว่า หลอกหลอนตระกูลเบลได้รับการบอกเล่า และเล่าขานมาหลายชั่วอายุคน แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริง การมาถึงของแม่มด ครอบครัวเบล นำโดยจอห์น เบล และลูซีภรรยาของเขา ย้ายไปเมืองอดัมรัฐเทนเนสซีอันเงียบสงบในปี 1804 พวกเขาตั้งรกรากอยู่ในฟาร์มที่กว้างใหญ่ ซึ่งดูเหมือนเป็นสถานที่ที่เหมาะที่สุดในการเลี้ยงดูลูกๆ และสร้างชีวิตที่สงบสุข เป็นเวลากว่าทศวรรษแล้วที่ครอบครัวนี้ใช้ชีวิตโดยปราศจากเหตุการณ์ใด ๆ ทำนาในที่ดิน และกลายเป็นสมาชิกที่ได้รับความเคารพนับถือในชุมชน อย่างไรก็ตามในปี 1817 มีบางอย่างเปลี่ยนไป เริ่มด้วยเสียงแปลกๆ รอบๆ ฟาร์ม ในตอนแรก จอห์นเบล มองว่าความวุ่นวายนี้เป็นผลงานของสัตว์ป่า เสียงรอยขีดข่วนบนผนังเสียงกระซิบในสายลม และเสียงเคาะประตูเบาๆ สามารถอธิบายได้อย่างง่ายดาย แต่ในไม่ช้ากิจกรรมนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้ เสียงนั้นดังขึ้น และชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อมเสียงโซ่ที่แสนยานุภาพเสียงฝีเท้าที่หลุดออกจากร่าง และเสียงแท้ของสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็น ในตอนกลางคืน ครอบครัวเบลเริ่มได้ยินเสียงน่าขนลุกที่ดูเหมือนจะมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ และทุกที่ในคราวเดียว เด็กๆ โดยเฉพาะเบตซี เบล ลูกสาวคนเล็ก มักจะตื่นขึ้นมา และพบว่าผ้าปูเตียงของตนถูกกระชากออก และรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นตบหรือดึงผมของพวกเขา จอห์นเบล มุ่งมั่นที่จะปกป้องครอบครัวของเขา และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน เมื่อมีข่าวลือแพร่สะพัด ชาวบ้านก็มาที่ฟาร์มเบล เพื่ออยากรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดนี้ ต้องประหลาดใจที่หลายคนได้เห็นปรากฏการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวโดยตรง วิญญาณเริ่มพูดโดยแนะนำตัวเองว่าเป็น แม่มด และดูเหมือนว่าจะมีความเกลียดชังต่อจอห์นเบลเป็นพิเศษ พระวิญญาณพูด ตัวตนซึ่งปัจจุบันเรียกว่าแม่มดกระดิ่ง อ้างว่าเป็นวิญญาณของเคทแบทหญิงในท้องถิ่นที่จอห์นเบลเคยทำผิดในข้อพิพาทเรื่องที่ดิน แม้ว่าบันทึกทางประวัติศาสตร์จะแสดงให้เห็นว่าเคทแบทเป็นคนจริง แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนของความบาดหมางอันลึกซึ้งระหว่างเธอกับครอบครัว กระดิ่ง อย่างไรก็ตาม แม่มดเรียกตัวเองว่า เฒ่าเคท และเริ่มทรมานครอบครัวอย่างไม่ลดละ แม่มดมักจะพูดเป็นปริศนาหรือร้องเพลงสรรเสริญด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย แต่เธอก็เก็บคำพูดที่ไร้กาจที่สุดไว้เพื่อจอห์นเบล เธอสาบานว่าจะทำลายเขา และทำให้เขาตาย เมื่อเวลาผ่านไป การโจมตีของวิญญาณก็เริ่มเลวร้ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะต่อเบสซี่เบล เด็กสาวคนนี้มักถูกตบ บีบ และดึงด้วยมือที่มองไม่เห็นจิตวิญญาณที่สดใสครั้งหนึ่งของเธอจางหายไปจากการถูกทารุณกรรมอย่างต่อเนื่อง และครอบครัวก็หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าแม่มดจะทำอะไรต่อไป พลังอันชั่วร้ายของแม่มด เมื่อหลายเดือนผ่านไป เห็นได้ชัดว่าแม่มดกระดิ่งไม่ใช่วิญญาณธรรมดา ดูเหมือนจะมีความรู้เหนือธรรมชาติ มักพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห่างออกไปหลายไมล์หรือเปิดเผยความคิด และความลับของคนที่อยู่ในห้อง เรื่องราวหนึ่งเล่าว่าในระหว่างการเยี่ยมเยียนของศิษยาภิบาลของครอบครัว แม่มดท่องคำเทศนาที่เขาเทศไว้ในเมืองอื่น เมื่อสัปดาห์ก่อนได้อย่างไร ในอีกโอกาสหนึ่ง เมื่อผู้มาเยือน3คนมาจากแนชวิลล์เพื่อเป็นสักขีพยานในสิ่งหลอกหลอน แม่มดก็ระบุชื่อแต่ละคน และบรรยายรายละเอียดที่ใกล้ชิดเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขา การปรากฏตัวของแม่มดนั้นชัดเจนมากจนดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทั้งภูมิภาค รวมถึงนายพลแอนดรูว์ แจ็กสัน ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ 7 ของสหรัฐอเมริกา ตามตำนาน แจ็กสันเคยได้ยินเกี่ยวกับแม่มดกระดิ่งมามากจนเขาตัดสินใจสืบสวนการหลอกหลอนตัวเอง ขณะที่แจ็กสันและคนของเขาเข้าใกล้ฟาร์มเบล เกวียนของพวกเขาก็หยุดกระทันหัน และไม่ยอมเคลื่อนไปข้างหน้าหลังจากพยายามเกลี้ยกล่อมม้าอยู่หลายครั้ง แจ็กสันก็พูดว่าโดยนิรันดร์หนุ่มๆ มันคือแม่มด เพื่อเป็นการตอบสนอง เสียงที่ปลดประจำการก็ตอบกลับมาว่า เอาล่ะท่านนายพล ปล่อยให้เกวียนเคลื่อนตัวไปเถอะแล้วเจอกันใหม่คืนนี้ ม้าเริ่มเคลื่อนตัว และคนของแจ็คสันก็หวาดกลัวกับเหตุการณ์ในคืนนั้น มากจนพวกเขาหนีไปในเช้าวันรุ่งขึ้น โดยไม่เต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับแม่มดต่อไป ความทรมานของเบสซี่ เบล ในขณะที่แม่มดกระดิ่งหลอกหลอนทั้งครอบครัว ดูเหมือนว่ามันจะสนใจเบสซี่เบลเป็นพิเศษ เด็กสาวกำลังติดพันเด็กชายชื่อโจชัว กาดเนอร์ ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเด็ก อย่างไรก็ตาม แม่มดได้แสดงอย่างชัดเจนว่าเธอไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ทุกครั้งที่เบสซี่และโจชัวพบกัน แม่มดก็จะปรากฏตัวออกมาบ่อยครั้งใช้ความรุนแรง ความทรมานของเธอต่อเบสซี่ทวีความรุนแรงขึ้น โดยวิญญาณตบและข่วนเธอ ทิ้งรอยไว้บนใบหน้า และร่างกายของหญิงสาว พ่อแม่ของเบสซี่อกหักจากการถูกทารุณกรรมที่ลูกสาวต้องทนทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่อง ขอร้องให้เธอยุติการมั่นหมาย แม่มดดูเหมือนจะยินดีที่ได้ก่อความทุกข์ยาก และเห็นได้ชัดว่ามันจะไม่หยุดจนกว่าเบสซี่จะยุติความสัมพันธ์ของเธอกับโจชัว เบสซี่ยกเลิกการมั่นหมายอย่างไม่เต็มใจ และแม้ว่าแม่มดจะบรรเทาความทรมานของเธอลงได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้หายไปทั้งหมด ความตายของจอห์น เบล เป็นเวลาหลายปีที่ครอบครัวเบลอดทน ต่อการตามหลอกหลอนแม่มดอย่างไม่หยุดยั้ง แต่เป้าหมายสูงสุดของมันดูเหมือนจะเป็นการทำลายจอห์นเบล ในปี 1820 หลังจากความทุกข์ทรมานหลายปี สุขภาพของจอห์น เบลเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว เขาป่วยด้วยอาการชัก และอาการชักแปลกๆ และมักพูดหรือขยับตัวไม่ได้แพทย์รู้สึกงุนงงกับอาการของเขา และหลายคนเชื่อว่าในที่สุดแม่มดก็ทำตามสัญญาที่จะฆ่าเขาสำเร็จแล้ว ในเช้าวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2363 มีผู้พบศพจอห์น เบลอยู่บนเตียงของเขา ใกล้ร่างของเขามีขวดเล็กๆ บรรจุของเหลวที่ไม่รู้จัก แม่มดพร้อมที่จะยอมรับการกระทำอันชั่วร้ายของเธอ เธอหัวเราะเยาะอย่างยินดี และอ้างว่าเธอได้ให้ยาพิษร้ายแรงแก่จอห์น เบล เพื่อพิสูจน์พลังของเธอ เธอกล่าวว่าเธอจะเปิดเผยพิษเมื่อให้ของเหลวสองสามหยดแก่แมว สัตว์ก็ชักกระตุก และเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีหลังจากนั้นไม่นาน จอห์นเบล ก็ถูกฝัง และเสียงหัวเราะของแม่มดก็ก้องกังวานไปในอากาศ ระหว่างงานศพของเขา การจากไปของแม่มด หลังจากการตายของจอห์น เบล กิจกรรมของแม่มดก็ลดลงแม้ว่าจะไม่ได้หายไปทั้งหมดก็ตาม เธอยังคงพูดเป็นครั้งคราว แต่อิทธิพลอันชั่วร้ายของเธอที่มีต่อครอบครัวดูเหมือนจะลดลง เธอสัญญาว่าจะกลับมาในอีก 7 ปี และตามคำพูดของเธอ เธอปรากฏตัวอีกครั้งในช่วงสั้นๆ ในปีพุทธศักราช 2371 ทรมานจอห์นเบล จูเนียร์ลูกชายคนโต อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้การมาเยือนของเธอทำได้ไม่นาน และเธอก็จากไปอีกครั้ง โดยอ้างว่าเธอจะไม่กลับมาอีก 107 ปี แม้ว่าแม่มดกระดิ่งจะไม่ปรากฏตัวอีกครั้งในปี 1935 ตามที่เธอสัญญาไว้ แต่ตำนานก็ยังคงเจริญรุ่งเรืองต่อไป จนถึงทุกวันนี้ ว่ากันว่าถ้ำแม่มดเบล ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับฟาร์มเบลนั้นมีผีสิงอยู่ หลายคนที่มาเยี่ยมเยียนรายงานว่าได้ยินเสียงกระซิบเห็นเงา และรู้สึกถึงความไม่มั่นคงที่ยังคงอยู่ในอากาศ มรดกของแม่มดเบล เรื่องราวของแม่มดกระดิ่งยังคง เป็นหนึ่งในเรื่องหลอกหลอนที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ในขณะที่บางคนเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เตือนใจถึงความโลภและความรู้สึกผิด แต่บางคนก็มองว่ามันเป็นกรณีที่แท้จริงของความหวาดกลัวเหนือธรรมชาติ ผู้คลางแคลงใจพยายามหักล้างตำนานนี้ โดยบอกไปในว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวงที่คนในท้องถิ่น หรือแม้แต่สมาชิกในครอบครัวเบลกระทำ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฟาร์มเบลในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ยังคงสร้างความประทับใจ และหวาดกลัวให้กับผู้ที่ได้ยินเรื่องราวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในอดัมรัฐเทนเนสซี อาจไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่มรดกของแม่มดกระดิ่งยังคงอยู่ และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจอันน่าขนลุกถึงพลังที่ไม่รู้จักซึ่งอาจแฝงตัวอยู่นอกเหนือความเข้าใจของเรา ดังนั้น วิญญาณของแม่มดกระดิ่ง ไม่ว่าจะจริงหรือจินตนาการก็ตาม ยังคงหลอกหลอนอยู่ในจิตใจของผู้ที่พยายามเปิดเผย ความจริงเบื้องหลังเรื่องราวผีที่กินเวลายาวนานที่สุดเรื่องหนึ่งของอเมริกา